สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักชั้นม.1 ทุกคนยินดีต้อนรับเด็กๆทุกคนเข้าสู่คาบเรียนวิชาภาษาไทยกับคุณครูอุ้มวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ครูอุ้มจะมาสอนการพูดอีกแล้วลูกครั้งที่แล้วเราก็เรียนการพูดไปแล้วจำได้ไหมเรียนอะไรไปการพูดสรุปความครั้งนี้ก็การพูดอีกแล้วแต่คนละประเด็นวันนี้จะสอนการพูดแสดงความคิดอย่างสร้างสรรค์เวลาเราจะพูดเนี่ยเราควรจะพูดแสดงความคิดอย่างสร้างสรรค์คือพูดให้เกิดผลดีนะคำว่าสร้างสรรค์คือพูดให้เกิดผลดีต่อตนเองแล้วก็ผู้อื่นด้วยไม่พูดให้เป็นเรื่องแย่ๆโอเคไหมวันนี้เราจะเรียนประเด็นนี้กันว่าเราจะพูดแสดงความคิดเห็นอย่างไรความคิดของเราเนี่ยถึงจะสร้างสรรค์โอเคมาเด็กม.1 ลุยลูกครูอุ้มก็มีเทคนิคนะเทคนิคการพูดอย่างสร้างสรรค์มาทั้งหมด6เทคนิคเวลาเราจะไปพูดเนี่ยเทคนิคแรกเลย เราจะต้องศึกษาเรื่องที่จะพูดอย่างละเอียด ถ้าเราไม่เข้าใจเรื่องที่จะพูดเนี่ยเราจะไม่สามารถอธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้เราจะต้องเข้าใจซะก่อนดังนั้นเราจะต้องศึกษาเรื่องที่จะพูดอย่างละเอียดอันนี้คือเทคนิคแรกต้องรู้แบบถ่องแท้ ต้องรู้อย่างละเอียดยิบทุกจุดทุกแง่ทุกมุมเวลาจะพูดอะไรนะลูกนะอันนี้คือเทคนิคที่1เทคนิคที่2วิเคราะห์เนื้อหาทุกส่วนอย่างละเอียดเวลาเราวิเคราะห์เนี่ยเราจะต้องวิเคราะห์ทั้งหมดนะ คิดวิเคราะห์แยกออกเป็นส่วนๆอาจจะแยกเป็น3ส่วนก็ได้ส่วนนำเรื่องส่วนเนื้อหาแล้วก็ส่วนสรุปดูซิว่าเขานำเรื่องยังไงเขามีเนื้อหายังไงแล้วก็เขาสรุปยังไงแยกออกเป็นส่วนๆแล้วก็วิเคราะห์ไปทีละขั้นตอนว่าผู้เขียนเนี่ยต้องการสื่อสารอะไรกับเราอันนี้คือเทคนิคที่2นะลูกนะวิเคราะห์เนื้อหาทุกส่วนอย่างละเอียด เวลาเราวิเคราะห์อย่างละเอียดแล้ววิธีการที่3ลูก ประเมินค่าเนื้อหา เราต้องประเมินค่าเนื้อหาที่เราอ่านว่าเนื้อหาที่เราอ่านงานเขียนที่เราอ่านเนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไร มีข้อดีข้อเสียอย่างไร นะเวลาเราได้รับข่าวสารมาเนี่ยหรือว่าเราฟังข่าวช่องนี้เอ๊ะข่าวช่องนี้เนี่ยมีจุดเด่นจุดด้อยอย่างไร ข้อดีข้อเสียอย่างไร ช่องสมมุติว่าเราดูข่าว3ช่องเราดูข่าว3ช่องพูดข่าวเดียวกันหมดเลยเราสามารถเปรียบเทียบได้ว่านักข่าวช่องนี้มีข้อดีข้อเสียอย่างไรพูดข่าวนี้ออกมาแล้วข่าวเป็นอย่างไรนักข่าวช่องนี้พูดข่าวนี้ออกมาแล้วข่าวเป็นยังไงนักข่าวอีกช่องหนึ่งพูดข่าวออกมาแล้วแล้วข่าวเป็นยังไงอันนี้คือการประเมินค่าลูกคือการเปรียบเทียบเนื้อหาเปรียบเทียบสารให้เห็นถึงข้อดีข้อเสียจุดเด่นจุดด้อยพอเราวิเคราะห์และประเมินค่าจนเราเห็นจุดเด่นจุดด้อยข้อดีข้อเสียของงานเขียนแล้วเราจะเกิดมุมมองความคิดแล้วนะเราจะเกิดมุมมองความคิดใหม่ลูกแล้วก็วิธีที่4แสดงความคิดตามที่ได้วิเคราะห์มาเวลาเราจะไปพูดเราก็แสดงความคิดตามที่เราวิเคราะห์มาตามที่เราประเมินค่ามา ออกไปตามความจริงลูก แล้วก็วิธีการที่ 5 แสดงความคิดอย่างสร้างสรรค์คำว่าสร้างสรรค์หมายถึงว่าไม่ใช่พูดแต่ข้อดีนะลูกคำว่าสร้างสรรค์ไม่ได้หมายถึงการพูดแต่ข้อดีถ้ามันมีข้อเสียเราพูดข้อเสียได้ไหมแล้วพูดข้อเสียได้แต่วิธีการพูดข้อเสียในเชิงสร้างสรรค์เราจะพูดยังไงลูกเขาบอกว่ามันมีวิธีการติเพื่ออะไรติเพื่อก่อ ถ้าเราจะพูดถึงข้อเสียเราต้องพูดออกมาจากใจจริงของเราอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงจริงๆเป็นการติเพื่อให้เขานำไปพัฒนาจริงๆอันเนี้ยเรียกว่าสร้างสรรค์ลูกถ้าจะติต้องติเพื่อก่อถ้าจะชมต้องชมจากใจอย่าชมแบบผิวเผินต้องชมแบบสบตา สบตาและชมลูก <laughs> ต้องชมให้ผู้ฟังเห็นว่าเราชมจริงๆถ้าชมต้องชมจากใจถ้าจะติต้องเป็นการติเพื่อให้เขาไปพัฒนาได้โอเคปะอันนี้ถึงจะเรียกว่าการพูดอย่างสร้างสรรค์และสุดท้ายที่ครูอุ้มอยากจะเน้นย้ำวิธีการที่6ลูกรักษามารยาทในการพูดมารยาทในการพูดสำคัญมากเราจำเป็นต้องมีมารยาทในการพูดนะทุกๆอย่างนะไม่ว่าเราจะฟังพูดอ่านเขียนเราจะต้องมีมารยาทกำกับไว้เสมอเนาะเพราะว่ามารยาทเนี่ยจะทำให้เราสามารถควบคุมพฤติกรรมของเราได้ควบคุมพฤติกรรมของเราได้ให้พฤติกรรมที่ไม่ดีของเราเนี่ยมันถูกควบคุมไว้เราจะได้แสดงออกมาอย่างเหมาะสมนั่นเองเพราะหน้าที่สำคัญของผู้พูดก็คือควบคุมการพูดของตัวเองให้บรรลุลุล่วงไปตลอดรอดฝั่งควบคุมบรรยากาศของการพูดให้ออกมาดีเสมอโอเคไหมดังนั้นเราจำเป็นต้องรักษามารยาทการพูดแล้วก็บรรยากาศของการพูดโอเคไหมโอเคเนาะพายเรือบนอ่างป่ะไม่หรอกเนาะสรุปอีกครั้งหนึ่งการพูดอย่างสร้างสรรค์มี6วิธี 1. ศึกษาเรื่องที่จะพูดอย่างละเอียด 2. วิเคราะห์เรื่องอย่างละเอียด 3. ประเมินค่าให้เห็นข้อดีข้อเสียจุดเด่นจุดด้อย 4. แสดงความคิดตามที่ได้วิเคราะห์ประเมินค่ามา 5. แสดงความคิดอย่างสร้างสรรค์จะติก็ต้องติเพื่อก่อจะชมก็ต้องชมจากใจและ 6 ลูกรักษามารยาทในการพูดโอเคป่ะโอเคนะ6วิธีเด็กๆจะพูดเก่งอย่างแน่นอนโอเคครั้งนี้สอนเสร็จแล้วต้องลาไปหรือยังยังไม่ลาเดี๋ยวเราจะต้องไปทำแบบฝึกหัดพร้อมกันพร้อมหรือยังพร้อมแล้วลุยเลย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆทุกคนสำหรับบทเรียนวิชาภาษาไทยของครูอุ้มถูกใจไหมเอ่ยถ้าหากถูกใจเนี่ยสามารถกดไลค์และกด Subscribe ให้ครูอุ้มได้นะครับตรงนี้เลย